สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ เราเริ่มกันที่นะคะ สาม part นะจ๊ะ part แรกคือ part ของคนมีคู่ part ที่สองคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และ part ที่สามก็คือ part ของคนโสดค่ะ กิฟต์หงายมาแล้วนะคะไพ่ทั้งหมด แปด ใบ เป็นไพ่พลังงานของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะจะปวดรวดร้าวนะคะ มากขนาดไหนเนาะเพราะว่าหน้าไพ่ขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานปัญหาเยอะมากๆนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันมีช่องว่างมีความห่างเหินมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคู่บางท่านที่ความสัมพันธ์ถูกลดระดับหรือว่าลดขั้นลงมานะคะ มีโอกาสนะคะที่จะวนๆเวียนๆนะคะ กลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่สามารถเยียวยาแผลใจของคุณได้นะคะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณจะรักใครสักคนนะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณจะต้องรักคนที่เขาทุ่มเทเพื่อคุณ เขาทุ่มเทเพื่อคำว่าเรานะคะ คุณคิดเสมอเลยค่ะ ราศีกุม คุณคิดว่าถ้าความรักครั้งนี้เขารักเราจริงๆ เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจนะคะ ในเรื่องนี้ กิฟรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเสียเขาไปเลยนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันมีเรื่องราวนะคะเกิดขึ้น เจ็ดดาบหมายถึงการทำอะไรที่ไม่ ได้คาดคิดมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมา อาจจะมีการทำอะไรลับหลังกัน ซึ่งจะเป็นเรื่องที่คุณรับได้หรือรับไม่ได้นั้น อยู่ที่กรณีของเรื่องราวของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าในเมื่อกิฟอ่านแบบรวมๆเนาะ สิ่งที่ไพ่บอกกับเราก็คือ หนึ่ง คุณจะได้ไปรับรู้ว่า คนรักของคุณนะคะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณไว้นะคะ เขาก็อาจจะทำตัวนิ่งๆ อ่านไม่ออก คือเหมือนบางทีเราแค่มีแค่เซนส์นะคะ หรือว่ามีแค่ทรายบางอย่างว่า เอ้ย มันอาจจะเป็นแบบนี้นะ มันอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่คุณยังไม่มีหลักฐาน หรือว่าคุณยังไม่ได้รับรู้นะคะว่าเรื่องที่เขาทำอะมันจริงไหม เขาเลยยังไม่กระตกกระตากนะคะ วุ่นวายอะไรใดๆ ไม่ว่าคุณจะยกหยิบยกประเด็นนะคะ อะไรใดๆ ไปแย้งกับเขาก็ตามแต่ เขาน่าจะมีการ reaction ที่แบบเฉยๆ นิ่งๆ แต่คุณน่ะรู้อยู่ในใจแล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มัน toxic แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเริ่มเจ็บปวดหาทางออกกับมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะว่าคุณจะหาทางออกให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ หกถ้วยมันหมายถึงเรื่องราวของแฟนเก่าคนรักเก่าหรือการหวนคืนความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นครอบครัว และก่อนหน้านี้ก็คือ มันเหมือนแบบ มีเรื่องที่ทำให้ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ เริ่มมีความไม่มั่นคงเข้ามา คุณเลยพยายามที่จะรักษาระดับของความสัมพันธ์ไว้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นอัศวินถือดาบ สามเหรียญนะคะ มีการพูดคุยตกลง benefit หรือว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ อืม ตกลงเป็นกิจลักษณะนะคะ โอเค ยัง balance ความสัมพันธ์ได้ในระดับหนึ่ง ต่อให้มันเปราะบางมากแค่ไหนนะคะ คุณก็ยืนยันเหมือนกันที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ บางคู่บางท่านดีอยู่กับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ขึ้น The Strength นะ ค่อนข้างอดทนมากๆนะคะ คืออดทนกับความนิ่งเฉยของเขานะคะ เก้าเหรียญนะคะ ตามมาด้วยหกไม้เท้า โอเค ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ อืม ไพ่ขึ้นทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไพ่ขึ้นว่าในใจลึกๆของคุณเนี่ย คุณพยายามที่จะ take action อะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ คือพยายามที่จะประติดประต่อหรือว่า เอ่อ ในเมื่อไม่มีหลักฐาน หรือว่าในเมื่อยังไม่สามารถนะคะที่จะเคลียร์ หรือว่าจะจัดการอะไรใดๆได้ คุณเลือกที่จะแบบหันหน้ากลับมาขอโทษนะคะ ซึ่งกันและกัน ในลูปปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีแนวโน้มนะคะว่าจะมีการเคลียร์นะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกับคู่ของคุณหรือแฟนของคุณนั่นเองเนาะ สิบดาบนะคะ สิบดาบหมายถึงเรื่องราวที่มันใกล้จะถึงจุดจบเหมือนกัน อย่างเช่นนะคะ อดีตที่คุณเจอกันมาเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้ กิฟมีความรู้สึกนะ แต่กิฟขอดูอีกใบหนึ่ง โอเคค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เคลียร์นะคะ ไปในทางที่ดีขึ้น แต่คุณอาจจะไม่ได้สบายใจขนาดนั้น เอาเป็นว่าเรื่องราวมันจะมีเกิดขึ้นมา ถ้ายังไม่มีให้ระมัดระวังในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ ขอพลังงานไพ่บอกหน่อย ขอดูความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวราศีกุมภ์ค่ะ ที่มีต่อเขานะคะ คุณเสียใจ คุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ รู้สึกคิดมากนะคะ รู้สึกมีระยะห่าง รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย อืม ไพ่สองบุคลิกมากๆ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจ หรือว่าในเรื่องของปมคำพูดอะไรใดๆนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะจากกัน จะหายกันไป ความสัมพันธ์จะอยู่ในลูปของความที่จะนิ่งเฉยนะคะ ต่างคนต่างมีสเปซและ ต่างคนต่างไม่ค่อยเอาเรื่องจริง หรือว่าเอาความรู้สึกออกมาพูดกันจริงๆ เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีปัญหา อืม เคลียร์ได้ไหมเนาะ ดูพลังงานหน่อย เดี๋ยวเรื่องจริงหรือว่าเรื่องราวบางอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะ ถามว่าเคลียร์กันได้ไหม กิ๊บคิดว่าเคลียร์ได้ แต่จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างนะคะ ที่จะต้องเสียในเรื่องของความรู้สึกแน่นอน กิ๊บกลัวว่าจะเป็นคุณนะคะ ชาวราศีกุมเนาะ อย่าเป็นคนที่รับได้ทุกอย่างจนเกินไปนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คือมันเหมือนแบบของตายอะ เออ ให้ระมัดระวังเรื่องความเป็นของตายนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของคู่ของคุณนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะว่าเขาอะคิดกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ อืม ที่รัก คือเอาจริงๆนะ เจ็ดดาบเป็นไพ่ที่กิฟไม่โอเคเลยค่ะ ไม่โอเคเลย ในความสัมพันธ์คือมัน มันมีเรื่องราวของการทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกัน ถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของเรา สองสาม คนไหม มีส่วนนะคะ มีส่วนนะ สองเหรียญก็เจอกันนะคะ สองเหรียญ The Devil บางคู่บางท่านดีลกับราศีมังกรและลัคนามังกร หนึ่งเหรียญ คุณและเขา ณ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีกุมอาจจะดีลกัน หรือว่าอาจจะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นในเรื่องของเงินทองนะคะ หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันมากๆ มันยากที่จะตัดนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่มีเสน่หา มีความรัก มีอะไรบางอย่างที่เขาหาไม่ได้จากคนอื่นนะคะ The Devil ค่อนข้างแบบ เขาคิดซ้ำวนไปวนมาเรื่องคุณ แต่สุดท้ายคือเขาไม่สามารถตัดคุณได้เลยค่ะ ต่อให้เขาทำตัวไม่ดี หรือคุณเองทำตัวไม่ดีก็ตามแต่ ไพ่อาจจะเป็น vice versa สลับกันได้นะคะ อ่า ต่างคนต่างทำไม่ดีใส่กัน แต่ต่างคนต่างก็ไม่อยากเสียกันและกันไปนะคะ reaction ของเขานะคะ ในเดือนตุลาคมนี้อีก สี่ ใบค่ะ reaction บอกว่าอะไรนะคะไพ่ขึ้น หก เหรียญ มีการลงทุนในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ แปด เหรียญ พยายามทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ เก้า ถ้วย โอเค ความสัมพันธ์ยังอยู่ในลูปที่พึงพอใจมากขึ้นนะคะ มีการขยับขยายในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของความเป็นครอบครัว หรือว่าอะไรบางอย่างที่อยากจะทำร่วมกันนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้เขายังมี passion ในตัวคุณอยู่พอสมควร ยังเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่คุณต้อง balance แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ใน loop ที่มันเหมือนมันต้องไปให้ได้ ไปให้รอด เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้อยากเสียกันและกันไป ความรักมันยังอยู่ แต่อารมณ์หรือเสน่หาอะไรบางอย่างมันจะเข้ามาทับถมนะคะ มันเลยทำให้ความรักมันแลดูไม่ออก แล้วก็แลดูเบาบาง แต่กิฟเชื่อเหลือเกินนะคะว่าชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ คุณเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น ใช้สติมากขึ้น คำพูดอะไรของคุณน่ะมันจะเบาลงเลยแหละ ถ้าคุณรู้จักแฟนของคุณดี ปฏิกิริยาบางอย่าง คุณจะไม่แสดงกับเขาแบบมั่วซั่วค่ะ กิฟเชื่อว่าราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้นนะคะ พยายามลดทอนนะคะ ความรู้สึกไม่ดีออกไป มองในเรื่องของความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมาแล้วค่ะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานแบบรุนแรงมากนะคะ มาเลย ห้า ดาบนะคะ เจ็ด เหรียญเนาะ หก ถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยค่ะ หนึ่ง ดาบ เก้า ไม้เท้า ควีนถือดาบ แล้วก็ตามมาด้วย The Magician นะคะ คุณน่ะไปตกหลุมรักคนคนหนึ่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณก็ได้เข้าไปอยู่ใน วงโคจรของเขานะคะ หรือว่าพยายามทำตัวเองเข้าไปอยู่ในวงโคจรของเขา หรือไม่เขาเป็นคนดึงคุณเข้าไปนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุยกันแค่นิดเดียวเรารู้สึกผูกพันมากๆ คลิกมากๆนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณได้ไปเจอกับคนที่หนึ่งคือกล้าพูด กล้าแสดงออก แสดงออกหมายถึงมันมีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะคะ แต่ชัดเจนของเขาเนี่ยมันเหมือนชัดเจนกันแค่สองคน อันนี้คุณต้องแยกให้ออกนะคะ สองนะคะ มีเรื่องราวของความรู้สึกบางอย่างเข้ามา อดีตที่ผ่านมาของคุณนะ คุณรู้สึกว่าแรกเริ่มเนี่ยที่เรารู้จักกันอะมันค่อนข้างที่จะเป็นไปในเชิงบวกมากๆนะคะ แต่ไปๆมาๆมันเหมือนแบบคุณรอนานเกินไปค่ะ กิฟมีความรู้สึกว่าคุณรอนานเกินไปแล้วหลังๆมาเนี้ย มันเหมือนมันหมดช่วงโปรอะ เออ มัน มันเลย มันเลยจะอยู่ในลูปของความรู้สึกแบบ เขาเข้ามาจีบเรา แล้วเหมือนเขาจะเทเราหรือเปล่า ซึ่งปกติคุณอยู่เฉยๆอะ คุณยังไม่ได้โด ยังไม่ได้โดนดึงเข้ามา แต่คุณเข้ามาแบบไม่รู้ตัวค่ะ ว่าตอนนี้คุณเริ่มกลายเป็นฝ่ายที่วิ่งตามเขา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนที่วิ่งตามคุณนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้คุณกำลังสอดส่องชีวิตเขาแบบเต็มที่เลย คือทุกๆวินาทีเลย <chuckles> เหมือนคนใจร้อนคนหนึ่งเลยนะคะ แบบคอยจ้องคอยดูอ่านไลน์หรือยังตอบแชทหรือยังหรืออะไรแบบเนี้ย นิสัยจุกจิกอะไรบางอย่างของคุณณตอนนี้เริ่มทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ หรือไม่คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ แต่ตอนนี้คือคุณเริ่มโหมความรู้สึกอะไรบางอย่างมาลงที่เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะว่าคุณนะคะรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะคะ ไพ่ขึ้นสิบดาบ บางทีก็ท้อเนาะ ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แปดถ้วยอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เหลือเกินค่ะ แต่อีกใจหนึ่งหรือว่าจิตใต้สำนึกหนึ่งของคุณก็บอกว่า เฮ้ย ฉันขออีกสักนิดนึงได้ไหม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คืออยากจะพยายามอีกครั้งหนึ่ง บางทีคุณอาจจะรู้ว่า อืม ความหวังมันลิบหลี่ แต่ในเมื่อเปอร์เซ็นต์มันน้อย มันก็คือความหวังอยู่ดีไพ่ขึ้นแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยอะ กิฟไม่รู้เหมือนกันว่าคุณไปเจอตออะไร อืม judgment คือความชัดเจนนะคะ กิฟรู้สึกว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือไม่คุณอาจจะไปสัมผัสพลังงานบางอย่างได้ว่า คนคนนี้ที่คุณไปดีลอยู่ด้วย คุณไปมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยเนี่ย แล้วมันไม่ชัดเจนอะนะคะ เขาได้มีปฏิกิริยาอะไรกับคนเก่าๆของเขาหรือเปล่า อย่างเช่นคนคุยเก่าของเขานะคะ แฟนเก่าของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ กิฟรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีในเรื่องของการหวนคืนความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ไม่ใช่คุณไปนะคะ ไปจับสังเกตดีๆนะ กิฟรู้สึกว่า judgment ไม่ธรรมดานะคะ มีคนเข้ามาจริงๆด้วย อาจจะเป็นแฟนเก่ารักเก่าหรือว่าคนคุยเก่าที่เขาผูกพันมากๆนะคะ กิฟรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ อ่ะ พลังงานในฝั่งของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุณดีลอยู่ด้วย ความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ แปดดาบ เจอแปดดาบนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เต็มไปด้วยปัญหาแล้วมันก็ยาก สิบไม้เท้าเนาะ เหนื่อยนะคะ The Sun ค่ะ สองเหรียญ เจอสองเหรียญนะ เขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ว่าเขาก็อยากเยียวยาตัวเองก่อน คือถามว่าพร้อมไหม ปัญหาเขาก็เยอะพอตัวเหมือนกัน กิฟ กิฟให้น้ำหนักไปในทางว่าเขาอยากเยียวยาตัวเองนะ เขาอยากเจอคนที่ทำให้เขาสบายใจโดยแบบไม่ต้องเร่งรีบ หรือว่าเร่งรัดในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไป กิฟเข้าใจในบริบทว่าคนอยาก เขาเรียกว่าคนอยากมีสถานะกับคนที่แบบรอดูว่าคนคนนี้ใช่จริงๆไหม กิฟว่าคราวนี้นะ ชาวราศีกุมนะคะ คุณจะต้องเล่นเกมให้เป็นคือตามน้ำไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปเร่งรัดความสัมพันธ์อย่างที่กิฟบอก แล้วสิ่งดีๆ หรือว่าความชัดเจนเนี่ยมันจะมาเอง แต่ถามว่าจะชัดเจนขนาดนั้นไหม ไม่ค่ะ คนคนนี้เปอร์เซ็นต์ความชัดเจนค่อนข้างน้อยมากๆ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมากกว่าคนคุยไม่ได้ อยากให้ถอยนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เดือนตุลาคมนี้มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา แล้วก็มีแต่เรื่องราวที่คุณไม่สามารถจัดการได้นะคะ ไปๆมาๆอาจจะทำให้คุณราศีกุมเครียดหนักกว่าเดิมด้วย เอาเป็นว่ากิ๊บเป็นห่วงเนาะ ยังไงก็ค่อยๆดู ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เราควรวางตัวเองไว้ตรงไหน จะได้ไม่ต้องกดดันทั้งเขา แล้วก็กดดันทั้งตัวคุณเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อใน part ของคนโสดนะคะ ต่อมาค่ะ ใน way ของคนโสดนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม อ่า อดีตที่ผ่านมาของคนโสดนะคะ คุณเสน่ห์แรงมากเลยนะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณคือแบบว่าหลากหลายสายงานอาชีพมากๆนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นวิศวกรเกี่ยวเรื่องของโยธาได้ Nine of Cups ก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่แบบโหอารมณ์ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะ เข้ามาจีบ เข้ามาแบบศึกษาดูใจกับคุณนะคะ แต่ถามว่าคุณคุยไหม คุยนะ คุณพยายามที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ลองดูดีๆนะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอรักแท้คู่แท้ด้วยนะคะ ต่อให้คุณไม่พร้อม แต่คุณ ต่อให้คุณไม่ชอบนะคะ อะไรใดๆยังไงก็อย่าเพิ่งปฏิเสธไปซะหมดนะคะ เดี๋ยวมันจะพลาดนะคะ ในลูปของเนื้อคู่หรือว่าคนที่คุณรอคอยนะจ๊ะ กิฟรู้ว่าชาวราศีกุมเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่มีแต่ให้นะ ความสัมพันธ์นะคะกับคนคนหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปไกลเหมือนกัน แต่คุณรู้สึกว่าบางทีก็พัฒนาไปเร็วเหลือเกินนะคะ จนคุณเนี่ยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ คือบางทีคุณเจอคนที่แบบโหเร็วใจใจด่วนใจเร็ว อยากจะเร่งรัดเอาความสัมพันธ์จากคุณเร็วๆ คุณก็รู้สึกเอ้าตั้งตัวไม่ทันเด้อ ให้ดูนะคะในลูปของออนไลน์ด้วยนะจ๊ะ จะมีเข้ามาอย่างที่บอกเลยนะคะ จะมีเข้ามาแบบหลากหลายคนมากๆในเดือนตุลาคมนี้ให้คุณเลือกนะคะ ตัด choice นะคะ ตัดดีๆ ในที่นี้อาจจะมีทั้งคู่แท้นะคะ อาจจะมีคนที่มีแฟนแล้วมาจีบด้วย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนมีลูกติดมานะคะ Justice ค่ะ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะดีลนะคะ อยู่กับคนที่ทำงานอาชีพทนายความนักกฎหมายอะไรใดๆก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเงินมากๆ บางทีเขาอาจจะ ใช้ความเคยชินนิสัยของตัวเองจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยชินหรือว่าไม่ค่อยชอบก็ได้นะคะ แต่เรื่องบางเรื่องสามารถปรับตัวนะคะ เข้าหากันก็ได้ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่ากิฟกิฟรู้สึกว่าวุฒิภาวะสถานะอะไรบางอย่าง ถ้ามันเกิดขึ้นเพราะความเข้าใจ เกิดขึ้นเพราะความรักจริงๆนะคะ กิฟรู้สึกมันมันก้าวข้ามผ่านนะคะ ในเรื่องของความไม่เท่าเทียมนะคะ อะไรบางอย่างได้เนาะอ่ะต่อจ้า King ดาบตามมาด้วย Queen ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Chariot ค่ะ บางคู่บางท่านดิวกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ อาชีพที่เด่นๆนะคะ ก็จะมีเป็นพวกวิศวกรนะคะ ทนายความ แล้วก็เจ้าของธุรกิจส่วนตัว คุณจะได้เจอหลากหลายอาชีพหลากหลายคนมากๆ คุณต้องไปเลือกเองนะว่าคนไหนที่จะตรงกับใจคุณมากที่สุดนะคะ ยังไงกิฟขออวยพรให้คนโสดโชคดีนะคะ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เพราะคนรู้สึกว่าคุณโอเคมากๆนะคะ กับคนที่เข้ามา ใครสักคนนึงเนี่ยที่ค่อนข้างมี เขาเรียกว่าอะไร option นะคะ option ดีๆ สักคนหนึ่ง คุณไปต่อแน่นอน ยังไงกิฟอวยพรคุณนะคะ ราศีกุม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ กิฟกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ